สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรนายโน๊ตนายโน๊ตนายโน๊ตช่องข้าวตราหนูทองคู่ วันนี้เราไม่ได้ทำแต่ข้าวนะครับ ไม่ได้ทำแต่ข้าว แต่เราจะเป็นการเกษตรแบบครบวงจรเลย เบื้องต้นตอนนี้เราเริ่มจากงานผักแล้วครับ ผักแบบปลอดสารพิษ 100% ครับที่เห็นอยู่ในกระถางนี้ตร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 งนี้ทั้งหมด จะเป็นปลอดสารพิษ 100% ทั้งหมด ซึ่งตั้งแต่กระบวนการดิน ปุ๋ยหมักทุกอย่างเราทำเองทุกขั้นตอนทุกกระบวนการนะครับ ด้านนู้นนะครับ เรามีการขยายโรงเรือนทำโรงเรือนอยู่ ตอนนี้ช่างของเรากำลังดำเนินการสร้างโรงเรือนครับ วันนี้ Luxury Home หลายโครงการไม่อนุญาตให้เข้าทำงาน วันนี้เราก็เลย เข้ามาทำโรงเรือนของตัวเอง ว่างอยู่1วันตรงนี้ครับ นี่เหล็กที่ใช้ในการทำโรงเรือนทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เลยเนี่ยครับ เรามาดูด้านข้าง กัน นี่ครับ ตอนนี้ เรากำลังทำโรงเรือนกันนะครับ เรากำลังทำโรงเรือนกัน ตอนนี้ขึ้นเสาแล้วขึ้นเสาแล้ว ขึ้นเสาแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเจอกันรอบบ่ายอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับให้เห็นเลย เราขึ้นเสาแล้ว แล้วก็มาดูกระบวนการผลิตของเรานะครับ เนี่ยครับ นี่ไฮไลท์เลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายลงลึกกันในคลิปถัดไปว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคืออะไรกระบวนการเป็นยังไง ส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเปลือกไข่ไก่เนี่ย เราทำเองทั้งหมดนะครับ นี่ ปุ๋ยหมักนะครับหมักเองทำเอง เนี่ยครับ ตรงนี้ก็กำลังบรรจุนะครับดินนี่เราทำเองทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ มีการจัดเรียง ทำ เบ็ดเสร็จเลยนะครับ สวยงามจริงๆฝากติดตาม กันด้วยนะครับเยอะๆเลยนะครับช่องข้าวตราหนูทองคู่ ผมเกษตรนายโน๊ตนะครับและทีมงาน เราไม่ได้ทำแต่ข้าวนะครับ เราจะเป็นเรื่องของเกษตรครบวงจรจริงๆฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ